สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับผมอ่ะคลิปนี้เป็นของไทยๆล้วนๆเลย ไม่ต้องให้ผมมา dropship อะไรหรอก ผมว่าเพื่อนๆเนี่ย สามารถหานะฮะหามาขายนะครับ จากร้านได้เลย แล้วก็บอกเลยว่าราคาดีมากนะครับ ราคาดีมาก แต่ผมจะไปเจาะลึกมันเกี่ยวไอ้ตรงชุดนี้นะนิดนึง มันเป็นชุด มันอยู่ที่คุณภาพของเนื้อผ้าแล้วมันมีหลายเนื้อผ้า ผมไม่สามารถบอกต้นทุนได้ แต่ผมมองว่าชุดอย่างเงี้ยนะ คือมันเป็นหนึ่งในสินค้าที่คุณควรจะเอามาลงขายนะครับ ถ้าไม่ซื้อก็ดี ถ้าคอนแทคร้านได้ คุยร้านไว้ดีมาก แล้วก็ ไม่ควรหาร้านที่มันอยู่ไกลตัว แล้วก็ไม่ควรหาจากออนไลน์นะครับ ควรจะเป็นร้านใกล้ตัวที่แบบอาจจะขับรถผ่านไปผ่านมาแล้วเคยเห็นมาบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วลองเข้าไปคุย ลองเข้าไปถามรายละเอียดเนื้อผ้าอะไรเขา แล้วก็ ผมมองว่า ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้มันขายไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะขอรูปขอถ่ายรูปอะไรคุยดีๆ ผมว่าได้ แล้วก็เมื่อไหร่ที่ขายได้นะครับ ก็ค่อยมาซื้อเขานะอันนี้นะครับ นี่คือไอเดียของสินค้าในคลิปนี้นะฮะ ก็เกริ่นๆไว้ก่อนนะครับ อ่ะแต่เข้าเรื่องนิดนึงนะฮะ ขายของหน่อยนะครับ ก็ oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ ผ่าน eBay Amazon นะครับ ช่วงนี้มือใหม่เนี่ย คือไม่อยากให้ใช้เงินเยอะ ผมก็อยากให้ทำ eBay แบบ dropship นะครับ dropship กับผมก็ได้นะครับ หรือ จับเสือมือเปล่าเอาของเซเว่นของ Lotus Micro เพื่อนๆจะเริ่มเองก็ได้ หรือจะเรียนก็ได้ การเรียนผมมองว่าเป็นการซื้อประสบการณ์ คุณไม่ต้องลองผิดลองถูกเสียเวลาเป็นปี 2 ปี นะครับ อย่างเนี้ยในกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยนะครับเนี่ยเราก็ดูแลกันเนี่ยคุณเปิ้ลนี่ตัดสินใจเรียนแต่แรกเลยนะครับ แต่ว่าตอนแรกแกจะไป Amazon เมื่อก่อน แต่ผมเชียร์ไป eBay ก่อน เพราะแกเงินน้อย ผมก็บอกถ้าไม่มีเงินทำ eBay ก่อนดีกว่า ปัจจุบันนี้แกยังไม่ไป Amazon เลย <laughs> จะ 3 ปีแล้วนะครับ วันนี้ก็เมื่อวานไม่ใช่วันนี้ เมื่อวานขายไปได้130 เหรียญ คุณเปิ้ลนี่ผมบอกเลย ระดับคุณเปิ้ลกำไรไม่ต่ำกว่า500 ชิ้น 500 บาทต่อชิ้นนะครับ เมื่อวานออก 1 ลง 1 ออก 1 ถ้าใครติดตามผมกลุ่มผมมาจะรู้นะว่าเมื่อ 3-4 เดือนก่อนเนี่ยสมาชิกจะมีแต่ลง 1 ลง 1 ลงจะมีแต่เทพๆเช่นคุณเจ อย่างวันนี้คุณเจก็ออก คุณเจลง 2 ออก 3 แต่คุณเจก็เปิด ID ใหม่ให้น้องๆเห็นว่าถึงแม้จะเป็นคนเก่ง แต่ว่าถ้าเปิด ID ใหม่เดือนแรกก็ขายได้แค่ 2-3 ชิ้น ที่ผมต้องพูดอย่างนี้คือปัญหาคือต้องพูดทุกคลิปนะอยากให้พูดทุกคลิปเพราะว่าบางคนก็บอกเคยฟังแล้ว แต่คนที่ใหม่ๆที่เข้ามาเขาไม่เคยฟังนะครับ ก็คือว่าคนทำ eBay เนี่ยส่วนใหญ่นะที่เลิกไปเพราะว่าเดือน 2 เดือนแรกเนี่ยคุณขายได้แค่ 3-4 ชิ้น แล้วคุณก็เลิก แต่คุณไม่รู้ว่าถ้าคุณลง eBay อย่างสม่ำเสมอนะครับ วางแผนการลง eBay อย่างสม่ำเสมอ จนถึง3 เดือน3 เดือนแรกคุณไม่ต้องไปกลัวเรื่องขายไม่ออกขายไป ให้เราวิเคราะห์หาของที่มันคิดว่าใช่คนต้องการมา แล้วก็ลงทำ keyword ให้ดีทำไปเรื่อยๆ เมื่อเข้าสู่เดือนที่3นะครับ จะเริ่มขายออกรัวๆนะครับ อย่างนั้นเนี้ยเนี่ยมือใหม่ฮะคุณเบบี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ เดือนแรก 2 เดือนแรกมารายงาน แล้วก็ที่ผมเอามาเล่าเรื่อยๆคุณย้อนดูคลิปผมไปได้เลยนะครับ แกก็จะบอกลง1ค่ะลง1ค่ะ แต่ปัจจุบันคุณเบบี้นะครับในเข้าสู่ย่างเดือนที่3เนี่ย มันเริ่มตามคุณเจไปแล้วครับ ก็คือเริ่มมีออกออกออก เพราะฉะนั้นผมอยากให้กำลังใจคนที่เริ่มทำ eBay นะครับว่า อย่าเลิกทำ มันถ้าเกิดยิ่งคุณ dropship หรือคุณเอาของเซเว่นมาขาย คุณไม่เสียอะไรเลย แค่ค่าไฟกับ คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง อย่าเลิกทำตั้งใจแล้วแม่งลงไปวันละชิ้นให้ได้นะฮะ ถึงไม่เรียนกับผม แต่ก็อยากให้ ตั้งใจแล้วก็ลงวันละชิ้นนะครับ รับรองเลยว่าพอเข้าสู่เดือนที่ 4 เดือนที่ 5 เดือนที่ 6 ยิ่งเป็นเดือน 7 นะเผลอๆออกทุกวัน แล้วถ้าคุณเลือกของดีกำไรดี คุณได้กำไรเดือนเป็นหมื่นจริงๆนะครับ สิ่งที่ผมขอไม่ยากก็คือลงทุกวันวันละชิ้น แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ที่ดีขึ้นก็คือวิเคราะห์สินค้าที่ตลาดต้องการ ทำ keyword ให้มันโดนตลาดแค่นั้นเองนะครับอ่ะก่อนเข้าคลิปพูดเยอะหน่อยนะฮะคลิปนี้ อ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ คลิปนี้นะฮะสินค้าตัวแรกเลยนะครับ จริงๆมาจากร้านเดียวกันแหละนะพูดตรงๆ ขายได้ 3,800 บาทนะครับ ขายไปแล้ว 2 ชิ้นฮะ ก็คือตัวนี้เลย โอ้โห ดูโหดมากนะฮะ ขายฝรั่งเนี่ยพี่ร้านนี้นี่แบบแกตั้งราคาได้ดุจริงๆ และก็มีคนซื้อจริงๆ ที่ผมบอกไงเห็นไหมชุดอย่างเงี้ย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อมาหรอกนะฮะ คอนแทคเขาไว้เศรษฐกิจแบบนี้จะบอกว่าเราจะเอาไปขายเมืองนอกนะ ขอถ่ายรูปนะ ผมว่าพูดดีๆ ยุคนี้ใครก็ให้ฮะ มันทำมาค้าขายลำบากครับ เมื่อไหร่จะเลือกตั้งสักที <laughs> เคยไหมเชื่อไหมเมื่อก่อนผมคนใต้นะฮะคนใต้นี่ก็ประชาธิปัตย์เชื่อป่ะ ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ไม่เหลืออะไรละจริง เราต้องมองพรรคใหม่แล้วเคยไปมองพรรคเล็กๆอ่ะ คุณอะไรนะ พรรคเขาได้6 เสียงอ่ะ แต่แบบมันพอเสียงน้อยมันก็ไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะแล้วก็เป็นฝ่ายค้านอีกนะครับ คือตอนนี้พูดตรงๆนะเกลียดทุกพรรคเลยแม่งถ้าเกิดเลือกตั้งทีกูก็ไม่รู้จะเลือกใครอันนี้ มันอยู่ตอนนี้มันอยู่ที่แบบเกลียดมากเกลียดน้อยอ่ะ ส่วนไอ้ประชาธิปัตย์ที่เคยรักต้องบอกว่าเคยรักนะ ตอนนี้ก็ไม่ชอบละเกลียดไปหมดเลยเกลียดทุกพรรคแบบ ประเทศไทยแม่งหวังพึ่งเหี้ยอะไรไม่ได้อ่ะจริงๆนะ อ้าวใครจะว่าผมไปว่าไหนแม่งกูไม่ชอบทุกพรรคอะตอนเนี้ยเลือกตั้งแม่งเผลอๆไปบอกไม่ลงคะแนนเนี่ย <laughs> เฮ้ยชีวิตนะฮะ แต่บ้านผมนี่สีแดงนะแถวรามอินทราใครก็รู้นะฮะ เอ้าเขาเลือกตั้งไปทำไมกลับมาต่อนะฮะมันใกล้แล้วแหละแต่นั่นแหละเราก็ไม่ได้บ่งบอกไปทางใครนะ ชิ้นที่2นะครับ 4,000 ชิ้นฝากหน่อยนะเพื่อนๆ ฝากรีวิวหน่อยนะ คอมเมนต์ได้ บางคนบอกดูทุกคลิปโอ้โห ถ้าใครดูทุกคลิปนี่ฝากคอมเมนต์เลยนะ ใจร้ายกับโอ๊ตจังเลยชิ้นนี้ขายได้ 4,000 อีก โอ้โห ดูเดี๋ยว 4,000 คือประเด็นเนี่ย ผมไม่ได้สายนี้ไง ผมก็ไม่รู้ว่าต้นทุนที่ร้านแบบนี้เท่าไหร่ แต่อย่างที่ผมบอกถ้าคุณคิดว่า เฮ้ย เราผ่านร้านเนี้ยร้านนี้ก็ใช้ได้คุณภาพเกรดดี เดินเข้าไปถามเลยครับนะ เดินเข้าไปถามเลยราคาเป็นยังไง หนูก็หารายได้นะ จะเอาไปโพสต์ขายออนไลน์ ถ้าเกิดหนูขอถ่ายรูปได้ไหมอะไรคุยดีๆฮะ ได้อยู่แล้ว เชื่อผม นะ ขายได้ 4,000 ผมว่าต้นทุนไม่น่าจะเกิน 1,000 กว่าบาทนะ เพราะเนื้อผ้ามันก็ดีด้วยจริงๆนะครับ อ่ะ ชุดแรกนะครับ เพื่อนๆขอเฉลยมาได้ที่โค้ด B03012022K4 นะครับ ชุดที่ 2 ก็ B03012022E5 นะครับ เป็นไอเดียพิเศษสำหรับสมาชิก eBay ของ oatonline นี่แหละเห็นไหม ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเรียนที่นี่แหละรับรอง อย่างวันก่อนมีคลิปสัมภาษณ์เพื่อนเก่าๆเรียนมา 7 ปีเนี่ยมาเรียน dropship เนี่ยเขาการันตีเลยดูแลตลอดชีพ ไม่งั้นเขาไม่กลับมาเรียนหรอก แล้วระหว่างทาง 7 ปีเขาก็ถามผมตลอด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ คนไหนสนใจเรียนนะฮะ คอร์ส dropship การันตีคืนเงินถามด่วนก่อนเต็ม ตอนนี้เหลือ 3 ที่แล้วนะ เหลือ 3 ที่แล้ว อ่ะ ก็ drop ไทยนะ ไม่ drop จีนนะครับ สนใจก็ @oatonline นะฮะ ขายของหน่อย 0661599399 นะครับ อ่ะ แล้วก็เหมือนเดิมฮะ ท้ายคลิปนะครับ ถ้าเกิดเจอเราบน Facebook นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับเราด้วยแต่ถ้าเราเน้นทาง YouTube อยู่แล้วนะครับ ถ้าเจออย่าง YouTube มัน win-win คุณได้คลิปไอเดีย คุณเห็นของขายได้น่าขายนะ ก็ไปวิเคราะห์ต่อ ส่วนเพื่อนๆสมาชิกโอ๊ตออนไลน์แล้วก็แจกหมดนะแจก keyword แจกลิงก์ไป แต่ผมสอนแล้วนะ อย่าตัดราคากันนะครับ ขายเท่าเขา ไม่ก็ทำให้ดีๆ จัดโปรโมชั่นขายแพงกว่าเขาได้นะครับ อ่ะ ก็ถ้าเจอกัน YouTube เรา win-win เพราะฉะนั้นฝาก Subscribe นะฮะฝากกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะฮะโอ๊ตออนไลน์นะครับ มีคน Subscribe เพิ่มเราก็happy ส่วนคุณนะฮะ ก็ได้ประโยชน์จากคลิปที่มีการเตือน เพราะฉะนั้นกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ